สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ สองถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของความสดใส ภาพแห่งความชัดเจนนะคะ หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเดินทางนะคะ ทางใกล้ทางไกล โดยเฉพาะเครื่องบินทางอากาศต่างๆสัปดาห์นี้การงานนะคะ บอกถึงความก้าวหน้า การขยับขยาย การที่ได้เรียนรู้นะคะ เพิ่มพูนทักษะ บางรายเกี่ยวกับการเดินทาง การอยู่ไม่ติดที่ นักธุรกิจนะคะ ก็เหมาะกับการขยับขยายกิจการ ใครที่ตกงานเกี่ยวกับการได้งานใหม่ การมองหาโชคลาภเพิ่มเติม หรือเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ตามที่หวังไว้นักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าจะได้ผลคะแนนเรียนที่ดีขึ้น เรื่องของการเงินมีความสำเร็จนะคะ ดึงดูดเข้ามา อาจจะมีโบนัส มีค่าคอมมิชชั่น หรือมีค่าตัว เกี่ยวกับการต่อรองต่างๆ ทำได้ดีนะคะ ทำให้ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้น ด้านสุขภาพนะคะ แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ที่ป่วยก็จะฟื้นตัวได้เร็วคนโสดสัปดาห์นี้ก็พูดถึงการที่พบรักนะคะ จากการเดินทางหรือการทำงานก็โดดเด่น จะมีการมองหาคู่นะคะ มากขึ้น อาจจะมีการดูแลตัวเองปรับปรุงรูปโฉมนะคะ ให้สวยงามหรือว่าดูดี ดึงดูดรักใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว เกี่ยวกับความรักที่สดชื่นนะคะ ต่างฝ่ายต่างเติมเต็มความปรารถนาหรือให้โอกาสให้ความคิดให้คำปรึกษาระหว่างกันได้อย่างดีนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไปฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ